ดูมันนอนไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนมันนอนลูก
เวลาแล้วสองวัน
นั่งเครื่องก็ชั่วโมง
อ้วนนอนอ้วนนอนพี่ตังก็นั่งมองอ้าวไปไหนล่ะคะพี่ตังขา อ่านะนอนไปลูกนอนไปนอนไปนะครับเอ้ยอ้วนอ้วนน่ารักที่สุด อ้วนน่ารักที่สุดเลย ไอ้อ้วนนอนแล้ว พี่เมย์ดูมันนอน โอ้โห ดูหางดูหางอะไรเป็นโอ้โหดูตูดดูตูด โอ้โหดูพุงดูพุงดูพุง โอ้โหดูหน้าดูหน้ามันพอใจหรือมันไม่พอใจล่ะเนี่ย
โอ้โห ขี้โคตรเหม็นเลย
ฮะลูก
เออ
พอใจไหม มันเขี้ยวมันก็ยุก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  พี่เมย์มันนอนให้แล้วพี่เมย์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ลุกแหละ
ไอ้เมียยังไม่นอนหรอก
แต่เมื่อคืนมันนอนอยู่
ไม่ได้หวีหลายวันแล้วเนี่ย
แม่หวีไปเมื่อตอนเย็นอยู่เนาะเออ
เอามาดูปิดอะไรยายหลิง
ฮะอ่ะปิดดิ